รอยแยกที่เริ่มปริ ตอนที่1อ่างน้ำที่ว่างเปล่า ท่ามกลางเสียงจิ้งหรีดที่ร้องระงมในหมู่บ้านจัดสรรแถบชานเมือง สรรเสริญในชุดเครื่องแบบช่างสีน้ำเงินเข้มที่เปื้อนคราบน้ำมันจางๆ เดินลากเท้าเข้ามาในทาวน์เฮาส์สองชั้นหลังเดิมที่เขาอยู่มาเกือบ10 ปี กลิ่นกับข้าวฝีมือแม่บ้านรับจ้างแถวนั้นที่เขาผูกปิ่นโตไว้ตั้งวางอยู่บนโต๊ะไม้ แต่หัวใจของเขากลับจดจ่ออยู่กับเสียงฝีเท้าเล็กๆบนชั้นสอง10 ปีแล้วที่วรัญญาภรรยาของเขาเดินออกจากบ้านไปพร้อมกับกระเป๋าใบเดียว ทิ้งให้เขาเผชิญหน้ากับกองผ้าอ้อมและเสียงร้องไห้ของมายลูกสาววัยเพียงขวบเศษ สรรเสริญในตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกนอกจากกอดลูกไว้แนบบกและสัญญาว่าเขาจะเป็นทั้งพ่อและแม่ให้ดีที่สุด มายพ่อกลับมาแล้วลูกสรรเสริญตะโกนบอกพลางถอดถุงเท้า เด็กหญิงวัย10 ขวบวิ่งลงบันไดมาด้วยรอยยิ้มสดใส เธอเริ่มสูงขึ้นจนเกือบจะถึงไหล่ของเขาแล้ว ใบหน้าที่ถอดแบบมาจากแม่ของเธอทำให้สรรเสริญใจหายอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะดวงตากลมโตคู่นั้น พ่อขา วันนี้หนูวาดรูปที่โรงเรียนด้วย ครูบอกว่าหนูวาดสวยที่สุดในห้องเลยนะ หมายเจี้ยวแจ้วพลางดึงมือพ่อให้ไปดูผลงาน แต่สิ่งหนึ่งที่รบกวนจิตใจของสรรเสริญมาตลอดหลายสัปดาห์ คือความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของลูกสาว มายไม่ใช่เด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่เขาสามารถอุ้มวางบนตัก หรือขัดหลังให้ในห้องน้ำได้เหมือนแต่ก่อนอีกต่อไป ในฐานะหัวหน้าช่างที่ดูแลลูกน้องนับสิบ เขาอาจจะแก้ปัญหาเครื่องจักรได้ทุกชนิด แต่ความกระอักกระอ่วนใจในการวางตัวกับลูกสาวที่กำลังเข้าสู่วัยแรกรุ่น กลับเป็นโจทย์ที่เขาหาคำตอบไม่ได้ กำแพงที่มองไม่เห็น มาย วันนี้ไปอาบน้ำเองนะลูก สรรเสริญพูดขึ้นเบาๆ ขณะที่พวกเขานั่งพักผ่อนหลังมื้อเย็น รอยยิ้มบนใบหน้าของมายชะงักลง ทำไมล่ะคะ พ่อเหนื่อยหรอ ให้หนูนวดไหล่ให้ก่อนก็ได้นะ แล้วเราค่อยไปอาบน้ำกัน เปล่าหรอก คือสรรเสริญพยายามหาอธิบายที่เหมาะสม มายโตแล้วนะลูก เป็นผู้หญิงแล้ว พ่อเป็นผู้ชาย บางอย่างมายต้องหัดทำเอง พ่อเตรียมผ้าเช็ดตัวกับสบู่ไว้ให้ใหม่ในห้องน้ำแล้วนะ มายยืนนิ่ง ดวงตาที่เคยสดใสเริ่มมีน้ำใสๆคลอเบ้า สำหรับเด็กหญิงที่เติบโตมาโดยมีพ่อเป็นโลกทั้งใบ การที่พ่อปฏิเสธกิจวัตรที่อบอุ่นที่สุด อย่างการอาบน้ำให้ การเล่าเรื่องในอ่างน้ำ หรือการสระผมให้สลวย มันไม่ได้หมายถึงการเติบโต แต่มันหมายถึงการถูกผลักไส พ่อไม่รักหนูแล้วใช่ไหม เสียงของเธอสั่นเครือ ไม่ใช่แบบนั้นนะมาย พ่อรักหนูที่สุด ถ้าพ่อรักหนู พ่อจะไม่อยากทำเพื่อหนูเหรอคะ หรือเพราะหนูซน หรือเพราะหนูเหมือนแม่ พ่อเลยไม่อยากใกล้หนู คำพูดของลูกสาวเหมือนเข็มที่แทงทะลุหัวใจของช่างผู้แข็งแกร่ง สรรเสริญอยากจะคว้าตัวลูกมากอด และบอกว่าเขาเต็มใจจะทำทุกอย่างให้เธอตลอดไป แต่เหตุผลและความถูกต้องในฐานะพ่อ เตือนให้เขาต้องยืนหยัดในขอบเขตที่ควรจะเป็น ไมายสะบัดหน้าและวิ่งขึ้นชั้นสองไป เสียงปิดประตูห้องน้ำดังโครมใหญ่ ทิ้งให้สรรเสริญนั่งอยู่บนโซฟากลางบ้านทาวน์เฮาส์ที่ดูจะกว้างขวางและอ้างว้างเกินไปในความรู้สึก เขาได้ยินเสียงน้ำจากฝักบัวไหลกระทบพื้นกระเบื้องสม่ำเสมอ แต่มันไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงเรียก พ่อดูฟองสบู่นี่สิ เหมือนวันวาน สรรเสริญก้มมองมือที่หยาบกร้านของเขา มือคู่นี้ที่เคยประคองลูกเดิน มือคู่นี้ที่เคยเช็ดน้ำตาให้ลูกยามล้ม แต่วันนี้มือคู่นี้กลับทำได้เพียงกำเข้าหากันแน่นในความมืด เขาเสียลูกสาวตัวเล็กไปแล้วกับกาลเวลา และดูเหมือนว่าความหวังดีของเขากำลังกลายเป็นรอยร้าวที่เขาเองก็ไม่รู้จะซ่อมมันอย่างไร
แสงแดดอ่อนยามเช้าที่ลอดผ่านหน้าต่างทาวน์เฮาส์ไม่ได้ทำให้บรรยากาศในบ้านอบอุ่นขึ้นอย่างที่เคยเป็น มายนั่งเงียบกริบอยู่ที่โต๊ะกินข้าว สวมชุดนักเรียนเรียบร้อย ผมที่เคยให้พ่อถักเปียให้ วันนี้เธอกลับรวบตึงไว้ลวกๆด้วยตัวเอง จนมันดูยุ่งเหยิงไปหมด สรรเสริญมองลูกสาวด้วยความรู้สึกผิดที่จุกอก เขาพยายามทำลายความเงียบ มาหาพ่อมาไมเดี๋ยวพ่อถักเปียให้ใหม่ มันจะหลุดแล้วนะลูก ไม่เป็นไรค่ะ หนูทำเองได้ ไมายตอบโดยไม่เงยหน้าจากจานข้าว พ่อบอกเองไม่ใช่เหรอคะว่าหนูโตแล้ว ต้องหัดทำอะไรเอง คำประชดประชันเล็กๆ จากเด็กวัย10 ขวบทำให้สรรเสริญใบ้กิน เขาพยายามจะอธิบายว่าเขายังยินดีทำเรื่องอื่นๆให้ ยกเว้นเรื่องที่มันล่วงล้ำความเป็นส่วนตัวของเด็กสาว แต่มันดูเหมือนจะสายเกินไปที่จะพูดในตอนนี้ ที่โรงงานสรรเสริญไม่มีสมาธิเหมือนทุกวัน เครื่องจักรที่เคยฟังออกว่าชิ้นส่วนไหนกำลังจะพัง กลับกลายเป็นเพียงเสียงหนวกหูที่กวนประสาท เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดูรูปเก่าๆในแกลเลอรี่ รูปที่มายังเป็นเด็กหญิงตัวป้อมๆ นั่งบนบ่าเขายิ้มร่า หัวหน้า เป็นอะไรไปครับ หน้าตาตึงเชียว ลูกน้องในแผนกเดินเข้ามาทัก ลูกสาวน่ะสิ จู่ๆก็เหมือนเข้าหน้ากันไม่ติด สรรเสริญถอนหายใจยาว อ๋อ ไว้ทองของเด็กนะหัวหน้า ยิ่งเด็กผู้หญิงนะ เขามีโลกส่วนตัวสูง ยิ่งไม่มีแม่คอยแนะนำเรื่องอย่างว่า พ่ออย่างเราๆ ก็เหมือนคนนอกเข้าไปทุกทีแหละ คำว่าคนนอกกระแทกใจสรรเสริญอย่างแรง เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ลูกรู้สึกขาด แต่วันนี้เขากลับตระหนักว่ามีบางช่องว่างที่แรงงานของชายทหารหรือความเป็นหัวหน้าช่างของเขาไม่สามารถเติมเต็มได้ เย็นวันนั้นสรรเสริญจงใจเลิกงานเร็วขึ้นเพื่อไปรับไมค์ที่โรงเรียน เขาเห็นไมค์ยืนอยู่กับกลุ่มเพื่อนผู้หญิงที่กำลังหัวเราะคิกคักเรื่องเครื่องสำอางและไอดอลเกาหลี แต่พอไมค์เห็นรถกระบะของเขา รอยยิ้มนั้นก็จางหายไปทันที ตลอดทางกลับบ้าน มายเอาแต่มือมองออกไปนอกหน้าต่าง ไม่เล่าเรื่องที่โรงเรียน ไม่พูดถึงวิชาวาดรูปที่เธอรัก วันนี้ที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างลูก สรรเสริญพยายามชวนคุย ก็ดีค่ะ มายตอบสั้นๆ วันเสาร์นี้เราไปกินไอติมในห้างกันไหม หรืออยากได้อุปกรณ์วาดรูปใหม่หรือเปล่า หนูมีงานกลุ่มค่ะ ต้องไปทำบ้านเพื่อน มายโกหก คำพูดนั้นออกมาจากปากเธออย่างง่ายดาย ทั้งที่จริงเธอแค่อยากจะหลบไปอยู่ที่ไหนก็ได้ ที่ไม่ต้องเผชิญหน้ากับพ่อที่ดูเหมือนจะผลักเธอออกจากโลกของเขา เมื่อกลับถึงบ้าน มายเดินเข้าห้องนอนและล็อกประตูทันที สรรเสริญยืนอยู่หน้าห้องที่เคยปิดไม่สนิท แต่วันนี้มีกลอนเหล็กกั้นกลาง เขาได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆมาจากข้างใน เขาเดินไปที่ห้องครัว เห็นถุงพลาสติกใส่ผ้าอนามัยที่เพื่อนบ้านหรือป้าข้างบ้านที่เขาวานให้ช่วยดูแล ซื้อมาฝากไว้ให้ไมายวางอยู่บนเคาน์เตอร์ เขาหยิบมันขึ้นมาถือด้วยมือที่สั่นคลาน เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องเริ่มสอนลูกอย่างไร ไม่รู้ว่าต้องวางตัวแบบไหนในวันที่ร่างกายของลูกสาวเปลี่ยนไปสู่ความเป็นผู้หญิงอย่างเต็มตัว สรรเสริญทรุดตัวลงนั่งที่โต๊ะไม้ตัวเดิม ความเงียบในบ้านทาวน์เฮาส์ตอนนี้มันเสียงดังกว่าเสียงเครื่องจักรในโรงงานเสียอีก เขาเริ่มกลัว กลัวว่ารอยร้าวเล็กๆ จากการให้อาบน้ำเองในวันนั้นกำลังจะขยายใหญ่ จนกลายเป็นกำแพงที่เขาไม่มีวันพังมันเข้าไปได้อีกตลอดกาล
วันเสาร์มาถึงพร้อมกับบรรยากาศอึดอัดที่ปกคลุมไปทั่วทาวน์เฮาส์ สรรเสริญตัดสินใจว่าเขาจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ เขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อซ่อมความสัมพันธ์นี้ เหมือนกับที่เขาซ่อมเครื่องจักรในโรงงาน เขาจำได้ว่าไมค์เคยเปรยๆว่าอยากได้ชุดสีไม้กล่องใหญ่ และสมุดวาดภาพแบบดีๆ สรรเสริญจึงแอบไปที่ห้างตั้งแต่เช้า เลือกซื้อของที่ดีที่สุดเท่าที่เงินเดือนหัวหน้าช่างจะเอื้ออำนวย พร้อมกับแวะซื้อเค้กช็อกโกแลตร้านโปรดของลูกสาวมาด้วย เมื่อกลับถึงบ้านสรรเสริญจัดวางกล่องอุปกรณ์วาดรูปและเค้กไว้บนโต๊ะอาหารอย่างประณีต เขาได้ยินเสียงไมค์กำลังจะเดินลงมาจากชั้นสอง หัวใจของชายวัยกลางคนเต้นรัวเหมือนเด็กหนุ่ม ไมค์มาดูนี่สิลูก พ่อซื้อของที่มายอยากได้มาฝาก สรรเสริญฉีกยิ้มกว้าง พยายามทำบรรยากาศให้ร่าเริงที่สุด ไมค์เดินเข้ามาหยุดอยู่ที่โต๊ะ เธอมองกองของขวัญเหล่านั้นด้วยสายตาว่างเปล่า ขอบคุณค่ะพ่อ แต่หนูบอกแล้วไงคะว่าวันนี้มีงานกลุ่ม หนูต้องรีบไป เดี๋ยวก่อนสิไมค์กินเค้กก่อนก็ได้ หรือให้พ่อขับรถไปส่งที่บ้านเพื่อนไหม จะได้ขนของพวกนี้ไปอวดเพื่อนด้วยไง สรรเสริญพยายามตื้อ เขาเดินเข้าไปหวังจะลูบหัวลูกสาวเหมือนที่เคยทำ แต่ไมค์กลับเบี่ยงตัวหลบอย่างรวดเร็ว ราวกับสัมผัสของเขาเป็นของร้อน ไม่เป็นไรค่ะ หนูไปเองได้ พ่อไม่ต้องมายุ่งกับหนูหรอก เสียงของไมายเริ่มดังขึ้น ทำไมพูดแบบนั้นล่ะลูก พ่อแค่อยากให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม พ่อซื้อของมาง้อขนาดนี้แล้ว มายยังจะโกรธพ่อเรื่องอาบน้ำไม่เลิกอีกเหรอ มันเป็นเรื่องปกตินะที่ลูกต้องโต สรรเสริญเริ่มเสียความรู้สึก ความเหนื่อยจากการทำงานและความพยายามที่ถูกปฏิเสธทำให้เขาเผลอใช้เสียงเข้มแบบที่ใช้กับลูกน้อง พ่อคิดว่าเงินกับของพวกนี้มันซื้อทุกอย่างได้เหรอคะ ไมค์ตะโกนกลับ น้ำตาไหลพราก พ่อบอกให้หนูโต พ่อผลักหนูออกไปเอง พ่อทำเหมือนหนูเป็นตัวประหลาดที่พ่อไม่อยากเข้าใกล้ แล้วอยู่ๆพ่อก็นำของมาวางตรงหน้า และบอกให้หนูยิ้ม หนูไม่ใช่เครื่องจักรในโรงงานของพ่อ ที่เสียแล้วจะเอาอะไหล่มาเปลี่ยนแล้วมันจะดีขึ้นนะ ไม่ พ่อเป็นพ่อเธอนะ สรรเสริญตบโต๊ะดังปัง ความเงียบเข้าจู่โจมทันที ไม้สะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจ เธอไม่เคยเห็นพ่อเกรี้ยวกราดใส่เธอขนาดนี้มาก่อน ความกลัวเริ่มเข้ามาแทนที่ความน้อยใจ หนูเกลียดพ่อ หนูเกลียดที่นี่ ไมายคว้ากระเป๋าเป้แล้ววิ่งออกไปทางหน้าบ้านทันที ทิ้งให้สรรเสริญยืนอึ้งอยู่กลางห้องโถง เค้กช็อกโกแลตที่ตั้งใจซื้อมาเริ่มละลาย สมุดวาดเขียนเล่มงามถูกปัดตกลงไปอยู่ที่พื้น ครึ่งหนึ่งเปื้อนคราบน้ำครามจากแก้วน้ำที่หกใส่ สรรเสริญทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ มือที่เคยจับประแจเหล็กหนักๆ ตอนนี้กลับสั่นเทาจนควบคุมไม่ได้ เขาเพิ่งตระหนักว่า ยิ่งเขาพยายามจะดึงลูกกลับมาด้วยวิธีการแบบผู้ชายที่โผงผาง และใช้สิ่งของเข้าแลก เขากลับยิ่งผลักเธอให้เตลิดไปไกลกว่าเดิม เขามองออกไปนอกประตูทาวน์เฮาส์ที่เปิดค้างไว้ เห็นเพียงถนนว่างเปล่าในหมู่บ้านชานเมืองที่เริ่มมืดค่ำลงทุกที ลูกสาวของเขาหนีไปแล้ว และครั้งนี้เขาไม่รู้เลยว่าจะไปตามเธอกลับมาจากความเจ็บปวดนี้ได้อย่างไร
สรรเสริญนั่งอยู่ที่ม้านั่งหน้าบ้านทาวน์เฮาส์ สายตาจับจ้องไปที่ปากซอยอย่างไม่วางตา ความโกรธเมื่อตอนกลางวันมลายหายไป เหลือเพียงความวิตกกังวลที่กัดกินใจ ในหัวเขาวนเวียนอยู่กับภาพที่ตัวเองตบโต๊ะและเสียงตะโกนใส่ลูกสาว เกือบ2 ทุ่ม แสงไฟจากรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างส่องเข้ามา มายก้าวลงจากรถด้วยท่าทีสงบนิ่งจนน่าใจหาย เธอเดินผ่านพ่อที่นั่งอยู่โดยไม่แม้จะจับปลายตามอง ท่าทีที่เฉยเมยนั้นดูเยือกเย็นกว่าความเกรี้ยวกราดเมื่อตอนกลางวันเสียอีก มาย พ่อขอโทษ สรรเสริญเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแหบพร่า มายหยุดกึกแต่ไม่หันกลับมา หนูเหนื่อยค่ะพ่อ หนูขอตัวไปนอนนะคะ สรรเสริญลุกขึ้นยืน เขาตัดสินใจทิ้งทิฐิและเหตุผลที่ครูหรือใครต่อใครเคยบอกไว้ ไมายฟังพ่อหน่อย พ่อผิดไปแล้วที่ตะคอกใส่ลูก เขาสูดหายใจลึกก่อนจะพูดประโยคที่เขาคิดทบทวนมาตลอดหลายชั่วโมง ที่ไมายถามว่าพ่อยังรักไมายไหม พ่อรักลูกที่สุดในชีวิตนะ และถ้าจะทำให้ลูกรู้ว่าพ่อยังรักลูกเหมือนเดิม เขาเว้นวรรคไปครู่หนึ่ง ถ้าพ่อจะอาบน้ำให้มายอีกครั้ง ลูกจะให้อภัยพ่อไหม แต่พ่อขอเถอะนะ ให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายจริง ๆ ต่อไปมายต้องโตเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง และดูแลตัวเองได้ พ่อจะดูแลอยู่ห่างๆแทน มายโอเคไหมลูก กำแพงในใจของมายพังทลายลงทันทีที่ได้ยินคำนั้น หัวใจเด็กสาวพองโตด้วยความดีใจ แต่ความทิฐิที่สั่งสมมาทำให้เธอทำเพียงแค่ยืนนิ่ง นิ่งเสียจนสรรเสริญใจเสีย ค่ะ ถ้าพ่อต้องการแบบนั้น มายตอบเสียงเรียบ แต่ในใจของเธออยากจะวิ่งเข้าไปกอดพ่อให้แน่นที่สุด เสียงน้ำไหลจากฝักบัวดังขึ้นอีกครั้งในห้องน้ำชั้นบน แต่วันนี้มันต่างออกไป สรรเสริญหยิบขันน้ำด้วยมือที่สั่นน้อยๆ เขามองแขนหลังของลูกสาวที่ดูโตขึ้นกว่าปีก่อนมาก เขาเริ่มราดน้ำลงบนไหล่ของเธออย่างเบามือ กลิ่นสบู่เหลวเด็กที่เขาจงใจซื้อมาใหม่ ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ มายนั่งนิ่งบนเก้าอี้พลาสติกตัวเตี้ย เธอหลับตาลง ซึมซับสัมผัสจากมือที่หยาบกร้านแต่แฝงไปด้วยความอ่อนโยนของพ่อ มือคู่นี้ที่ขัดหลังให้เธอมาตั้งแต่จำความได้ มือที่คอยพยุงไม่ให้เธอล้มในอ่างอาบน้ำตอนเป็นเด็กเล็กๆ ทุกหยดน้ำที่ไหลผ่านผิว ทุกสัมผัสจากใยบวบที่ขัดถูอย่างเบามือ มายพยายามจดจำมันไว้ให้ลึกที่สุดในความทรงจำ เธอรู้ดีว่านี่คือพิธีกรรมแห่งการบอกลาความเป็นเด็ก สัมผัสสุดท้ายก่อนการเติบโต ไม่มีคำพูดใด ๆ ระหว่างพ่อลูก มีเพียงเสียงน้ำและเสียงลมหายใจที่สอดประสานกัน สรรเสริญใช้ผ้าขนหนูผืนนุ่มซับน้ำบนผมของลูกสาวอย่างตั้งใจ เหมือนกำลังดูแลงานชิ้นที่สำคัญที่สุดในชีวิต เสร็จแล้วลูก ไปแต่งตัวนะ สรรเสริญพูดเสียงสั่น มายลุกขึ้นยืน เธอหันมาสบตาพ่อเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน ดวงตาของเธอรื้นไปด้วยน้ำตา แต่กลับมียิ้มจางๆที่มุมปาก ขอบคุณค่ะพ่อ หนูรักพ่อนะคะ มายเดินออกจากห้องน้ำไป ทิ้งให้สรรเสริญยืนอยู่ท่ามกลางไอน้ำที่เริ่มจางหายไป เขารู้ดีว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ประตูห้องน้ำใบเดิมนี้จะถูกล็อกจากด้านใน และลูกสาวของเขาจะก้าวเข้าสู่โลกของผู้ใหญ่เต็มตัว แต่สิ่งที่เขาได้คืนมาในค่ำคืนนี้ คือความเชื่อใจที่เงินหรือของขวัญราคาแพงก็ซื้อไม่ได้ ความห่างเหินอาจจะยังอยู่ แต่มันถูกเชื่อมไว้ด้วยสายใยของความเข้าใจที่มั่นคงกว่าเดิม กาลเวลาในทาวน์เฮาส์สองชั้นหลังเดิม ค่อยๆหมุนผ่านไปอย่างมั่นคง ประตูห้องน้ำที่เคยเป็นสมรภูมิทางอารมณ์ บัดนี้ถูกปิดล็อกอย่างเป็นส่วนตัวทุกเช้าและเย็น สรรเสริญไม่ได้พยายามจะผลักประตูเข้าไปอีกต่อไป แต่เขากลับทำหน้าที่ผู้สนับสนุนอยู่ที่ด้านนอกอย่างเข้มแข็ง เขารู้ดีว่าความรักไม่ได้หมายถึงการเกาะกอดไว้ตลอดเวลา แต่มันคือการเฝ้ามองดูคนที่เรารักหัดบินด้วยปีกของตัวเอง วิถีใหม่ของพ่อลูก สรรเสริญเปลี่ยนจากการอาบน้ำให้ลูก เป็นการเตรียมผ้าเช็ดตัวที่ซักจนหอมฟุ้ง วางไว้หน้าห้องน้ำทุกวัน เขาหัดเรียนรู้วิธีการทำกับข้าวที่หลากหลายขึ้น เพื่อให้มายได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนในช่วงวัยที่ร่างกายกำลังเปลี่ยนแปลง ส่วนมายจากเด็กหญิงที่เคยเรียกร้องหาการปรนนิบัติ เธอกลายเป็นเด็กสาวที่รู้จักดูแลตัวเอง และกลับมาดูแลพ่อคืนบ้าง ในวันที่สรรเสริญกลับจากโรงงานด้วยความเหนื่อยล้า เธอจะเป็นคนเตรียมน้ำเย็นๆ และนวดบ่าให้เขาแทน พ่อขา วันนี้หนูลงทะเบียนเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มนะ หนูอยากเข้าเรียนวิศวะเหมือนพ่อ มายเอ่ยขึ้นในเย็นวันหนึ่ง ขณะนั่งทำการบ้านที่โต๊ะไม้ตัวเดิม สรรเสริญยิ้มกว้าง ความภูมิใจเอ่อล้น เอาเลยลูก ถ้าใจมายรัก พ่อพร้อมสนับสนุนเต็มที่ หลายปีผ่านไป ทาวน์เฮาส์ชานเมืองหลังเดิมยังคงสภาพดีด้วยฝีมือช่างของสรรเสริญ แต่คนในบ้านเปลี่ยนไปมาก มายเติบโตเป็นหญิงสาววัย 18 ปีที่สง่างาม เธอเฉลียวฉลาดและมีความมั่นใจในตัวเองสูง ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพ่อไม่ใช่ความผูกพันแบบเด็กน้อยกับผู้ปกครองอีกต่อไป แต่เป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนคู่คิด ในวันส่งตัวเข้าหอพักมหาวิทยาลัย สรรเสริญช่วยลูกสาวขนลังหนังสือและอุปกรณ์วาดรูปขึ้นไปบนห้องพักที่กรุงเทพ เขาเห็นสายตาของชายหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกันที่มองมาที่ลูกสาวของเขาด้วยความชื่นชม สรรเสริญรู้สึกใจหายอยู่ลึกๆ แต่มันเป็นความใจหายที่เต็มไปด้วยความสงบ อ้อมกอดของความเป็นผู้ใหญ่ ก่อนที่สรรเสริญจะลากลับบ้านชานเมืองเพียงลำพัง มายเดินเข้ามากอดพ่อกลางลานจอดรถ เป็นกอดที่แน่นและมั่นคงกว่าครั้งไหนๆ ขอบคุณนะคะพ่อที่ยอมปล่อยให้หนูโตในวันนั้น ถ้าพ่อไม่ยอมให้หนูอาบน้ำเองวันนั้น หนูคงไม่มีทางเข้มแข็งแบบวันนี้ สรรเสริญลูบหลังลูกสาวเบาๆ มือของเขายังหยาบกร้านเหมือนเดิม แต่หัวใจของเขานั้นอ่อนโยนลงตามกาลเวลา
พ่อก็ขอบคุณมายเหมือนกันนะลูก ที่ช่วยสอนให้พ่อรู้จักว่า ความเป็นพ่อที่แท้จริง คือการเฝ้ามองดูความสำเร็จของลูกอยู่ห่างๆ บทสรุปที่ขอบรั้วทาวน์เฮาส์ สรรเสริญขับรถกลับมาถึงหมู่บ้านในยามเย็น เขาเดินเข้าบ้านที่เงียบกว่าเดิม แต่มันไม่ใช่ความเหงาที่ขมขื่นเหมือนเมื่อ10 ปีก่อน เขามองไปที่ห้องน้ำบนชั้นสอง ยิ้มให้กับความทรงจำครั้งสุดท้ายที่เขาเคยทำหน้าที่พ่อในแบบเด็กๆ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เห็นข้อความจากมายว่า ถึงหอแล้วนะคะพ่อ พักผ่อนเยอะๆนะ รักพ่อที่สุดในโลก หัวหน้าช่างผู้แข็งแรงนั่งลงบนโซฟาตัวเดิม มองดูรูปถ่ายคู่ของเขากับลูกสาวที่วางเด่นอยู่บนหลังตู้เย็น ชีวิตของพ่อเลี้ยงเดี่ยวอาจไม่ได้สมบูรณ์แบบ
ภรรยาที่หนีไปอาจทิ้งรอยแผลไว้
แต่วันนี้เขามั่นใจแล้วว่า เขาได้สร้างผลงานที่สวยงามที่สุดในชีวิตขึ้นมาแล้ว นั่นคือการเติบโตของไมล์ลูกสาวที่เขาเป็นทั้งโลกให้เธอ และเธอก็เป็นทั้งชีวิตของเขา
จบแล้วนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังกันจนจบ ไว้เจอกันอีกครั้งในเรื่องต่อๆไป สวัสดีครับ